สวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งเกิดทำช่องใหม่ครับ แต่วันนี้เราจะมากินมาม่ากันครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่จานนี้ นี่ครับ <coughs> จานนี้ จานนี้ มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลย ดูนะครับ สับ
الله أكبر، الله
อร่อยมาก
الله أكبر،
อ่ะ ลืมบอกชื่อช่องเลย ชื่อช่องดิลฮามชาแนลนะฮะ คนดูครับ ดูครับ แซ่บครับ
أشهد أن لا إله إلا الله.
คุณผู้ชมมา
أشهد أن لا إله إلا الله.
น้ำครับ
أشهد أن محمدا رسول الله.
ดูครับ
أشهد أن محمدا رسول
อร่อยครับ แซ่บครับ ครับ แซ่บ แซ่บ
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
น้ำแบบ ทุกคนครับ แล้วพี่จะบอกนะ พี่นับถือศาสนาอิสลามนะ แล้วถ้าทุกคนขอแบบว่า ของที่ไม่ฮาลาลเลย หมู เนื้ออะไรสดๆ แบบเนื้อวัวซอยจุ๊ เนื้อวัวแบบซอยจุ๊ เนื้อวัวที่ไม่ได้เชือด ด้วยอิสลามผมจะไม่กิน อาหารอื่นกินได้หมด เป็นหมูแบบนี้ ผมกินไม่ได้ อิสลามห้ามกินครับ เราต้องสู้เพื่อชุรกาในสวรรค์ มาเลยครับ คนกิน คนดู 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 อร่อยครับ ติดตามเยอะๆ นะครับ ผมสัญญาว่า ถ้ามีผู้ติดตามทั้งหมด 10 ล้านซับ เอาผู้ติดตาม ผมเนี่ย จะแจกโดรนสองตัว แต่ต้องให้ถึง 10 ล้านก่อนครับ แล้วผู้โชคดีจะเป็นใคร มาลุ้นกันครับ
Duk mano tu kata? Tanya. Ha? Tanya.
นี่ครับ เราก็ต้องกินข้าวด้วยครับ
Nak suruh gambar apo tu?
Boleh, boleh, ha. Wi duk ถ่าย
ถ่าย YouTube. YouTube apo dah?
Boleh ya.
Baik, tuai mui, tuai mui baik tu tu.
Dah. Nah, boleh. Tak kenapa mama. นะครับ เมื่อกี้ยายผมมาก็เลยถ่ายไม่ได้
YouTube apo be?
ครับ เดี๋ยวหยุดก่อนครับ มาต่อครับ ที่หยุดคลิปแป๊บหนึ่งครับ
Dia suruh mama, mama tak lubang ni.
ครับ กินนะฮะ กินต่อนะฮะ สดๆ เอานะ หรือว่าจะกินให้หมดจานไปเลย การนับถือศาสนาอิสลามเป็นด้วย
Nasi mama buah ni habis. Bisa banyak, orang tak makan banyak.
เออครับ เอานะ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย วู้